อ่ะหวัดดีพี่น้องป้องปาย กินข้าวต้มปลา <coughs> ปลานิลตัวใหญ่หนึ่งพุ่นน่ะหัวมันนี่เด้อปลานิลสดร้อนๆตามโดยแก้ว แก้วแล้วก็กินข้าวกับแตงโมพร้อมหวานๆ <laughs> สดร้อนๆมึง
<laughs>
ปาด
อืม
ฮ้อนบ่ต้องเป่าข้าวสวยเด้อพี่น้อง ง่ายๆกับข้าวเฮาเนาะได้ปลานิลมาก็มาต้ม
ต้ม
ต้มใส่เครื่อง
สดๆมันหวานดีเนื้อหวานหวาน
โอ้ใส่อันอิหยังก่อนนี่มะเขือเทศพร้อม
ใช่
เห็นบ่
คล้ายๆกับต้มยำนั่นแหละเห็นสีสวย
เอา กิน สมุนไพรพร้อม
ข่าตะไคร้ใบมะกรูด
เค รื่องสมุนไพร
มื้ออื่นสิทอดบ่ตัวหนึ่ง
ปลานิลบ่ปลานิลหามาพี่น้องเอ้ยบ่ได้ซื้อได้นี่หา
อืม
ตามคลองธรรมชาตินี่พู้นล่ะ
ได้มาสดๆต้มอร่อยเนื้อเพิ่นหวานหวาน
แม่นอยู่ ข้าวสวย
บางคนเขาเอาไปแกงใส่หยังก็หน่อไม้ส้มบ่ เจ้าของกินบ่ได้เนาะหน่อไม้ส้ม
กินแตงโมพร้อมกับข้าว
แตงโมก็หวานหวาน
โอ้คันมีผักกะแยงใส่จักหน่อยนี่คักนี่
บ่รู้ว่าสิต้มเนาะบ่ได้ไปหาผักขะแยง ใส่ใบผักชีฝรั่งกับอิหยังก็ต้นหอมหน่อยหนึ่ง
ปลาสดๆได้มาน่ะต้มเลย
เนื้อมันสิหวาน นึ่งก็แซ่บ ปลานี่สดๆนึ่งก็แซ่บอย่าแช่ไว้หลายมื้อ ได้มาเฮ็ดกินเลยนี่โอ้เนื้อนี่สุดยอด
โอ้ยคัก
เนื้อสุดยอด
อืบท้องมันพี่น้อง
กินกับแจ่วแซ่บ
แจ่วพริก พริกผงเฮานี่ล่ะ บีบมะนาวลงก็โอ้คักแล้วตัวน้ำปลาลง ผงนัวลงสาแต่น้ำคักแล้ว
แซ่บบ่ เจ้า
สุดยอดพี่น้องเลย <laughs> โอ้ สุดยอดคักเลย ซดฮ้อน โอเคครับ